สวัสดีค่ะ สถานการณ์ในตะวันออกกลางนี่ต้องบอกว่าร้อนระอุขึ้นมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มี2เรื่องใหญ่ ๆ ที่เราจะมาเจาะลึกกัน เรื่องแรกก็คือความกังวลเรื่องโครงการนิวเคลียร์อิหร่าน ที่มีข่าวว่าอาจจะแบบ กลับมาเดินหน้าได้เร็วกว่าที่เราคิดกันหลังจากการโจมตีคราวก่อน ส่วนอีกเรื่องก็คือความขัดแย้งในกาซาที่ยังดูไม่มีทางออกเลยค่ะ
ใช่ครับ ทั้งสองเรื่องนี้ ดูเผินๆอาจจะแยกกัน แต่จริง ๆ มันโยงกันอยู่ แล้วก็ส่งผลต่อเสถียรภาพในภูมิภาคมาก ๆ เลยครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่นะครับ ทั้งข่าวทั้งผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งบางทีก็ให้ภาพไม่ตรงกันเท่าไหร่ เราจะมาลองประติดประต่อดูครับว่า ภาพรวมมันเป็นยังไง
ยูเรเนียมได้เร็ว อาจจะไม่กี่สัปดาห์ อันนี้น่ากังวลเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะพอมีข่าวจาก Wall Street Journal ที่อ้างว่าประธานาธิบดีทรัมป์คุยกับเนทันยาฮูส่วนตัว เหมือนให้ไฟเขียวไกลๆว่า ถ้าอิหร่านเดินหน้าต่อจริงๆเนี่ยอิสราเอลจะโจมตีอีกก็ได้ แม้สหรัฐเองก็คงหวังว่าจะไม่ต้องเข้าไปร่วมด้วย
ครับ ประเด็นเรื่องเสริมสมรรถนะยูเรเนียมนี่สำคัญมากนะครับ คือมันเป็นกระบวนการที่ทำให้ยูเรเนียมเข้มข้นขึ้น จะเอาไปทำเชื้อเพลิงก็ได้ หรือถ้าเข้มข้นมากๆ ก็ทำอาวุธได้ ซึ่งทางอิหร่านเขาก็อ้างตลอดว่าทำเพื่อพลเรือนนะ ไม่ได้จะทำอาวุธ ทีนี้พอย้อนไปดูการโจมตีเมื่อ 21 มิถุนายน ตอนนั้นสหรัฐใช้ B2 เลยนะครับ เครื่องบินล่องหน โจมตีไป 3 จุด แล้วก็แถลงว่าทำลายโครงการนิวเคลียร์ได้หมดจดเลย แต่ปรากฏว่า มันมีข้อมูลที่ขัดแย้งออกมา
ขัดแย้งกันยังไงเหรอคะ
ก็คือทางฝั่งอิสราเอลเขาประเมินว่าไอ้คลังยูเรเนียมเข้มข้นสูงที่อิสฟาฮานน่ะ อาจจะยังอยู่ไม่ได้ถูกทำลายไป แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญบางคนมองว่าการโจมตีครั้งนั้นน่ะแค่ทำให้โครงการมันช้าลงไปไม่กี่เดือนเอง ไม่ใช่หลายสิบปีอย่างที่สหรัฐบอกตอนแรก
อ๋อ ความเห็นต่างกันเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ มันอาจจะมาจากหลายอย่างนะ ทั้งข่าวกรองที่อาจจะไม่เหมือนกัน การตีความหรือแม้แต่ วาระทางการเมืองของแต่ละฝ่ายก็ได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่อิสราเอลเขาก็บอกกับ Wall Street Journal ด้วยนะครับว่า ถ้าจะโจมตีรอบหน้าเนี่ยไม่ต้องขออนุญาตสหรัฐก็ได้ เขามั่นใจในข่าวกรองของตัวเองว่าจะจับสัญญาณได้ทัน
โห ฟังดูแล้วเรื่องนิวเคลียร์อิหร่านนี่แบบว่า ไม่แน่นอนมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องว่าจริง ๆ แล้วเขาเสียหายแค่ไหนหลังโดนโจมตี แล้วก็ท่าทีของแต่ละฝ่ายอีก ทีนี้ในขณะที่เรื่องอิหร่านกำลังร้อนๆเนี่ย สถานการณ์ในกาซาเองก็ยังวิกฤตหนักเหมือนเดิมเลย
ใช่เลยครับ ล่าสุดณวันที่ 12 กรกฎาคมเนี่ยกองกำลังอิสราเอลหรือ IDF ก็ยังคงปฏิบัติการหนักมาก ทั้งโจมตีทางอากาศ ทั้งภาคพื้นดิน โดยเฉพาะที่เมืองคานยูนิสทางตอนใต้ มีรายงานว่าโจมตีใกล้ๆโรงพยาบาลนาเซอร์ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลหลักเลย จนเขาต้องหยุดรับผู้ป่วยชั่วคราว แล้วก็ที่เมืองราฟาทางใต้สุดก็ยังมีการโจมตีทำให้มีคนเสียชีวิตเพิ่มอีก
ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็น่าตกใจมากค่ะ ล่าสุดตามที่หน่วยงานสาธารณสุขปาเลสไตน์รายงาน ยอดรวมตั้งแต่เริ่มสงครามคือเกิน 57,000 คนไปแล้ว บาดเจ็บอีกเป็นแสน แล้วเหมือนอิสราเอลจะพุ่งเป้าไปที่แกนนำฮามาสด้วยใช่ไหมคะ เพราะมีข่าวว่าสังหารผู้บัญชาการไป2คนก่อนหน้านี้
ครับ มีอานัส อัลนาเซอร์ ที่จาบาเลียเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม แล้วก็ฮัสซัน มาลีที่กาซาซิตี้ แต่ท่ามกลางความรุนแรงแบบนี้การเจรจาหยุดยิง 60 วัน ที่เคยดูมีความหวังก็ดูเหมือนจะชะงักไปอีกแล้ว ข้อมูลจากรอยเตอร์บอกว่าปัญหาหลักๆ เลย คือตกลงกันไม่ได้เรื่องการถอนทหารอิสราเอลออกจากกาซา
แล้วทำไมถึงตกลงกันไม่ได้คะ จุดยืนต่างกันยังไงบ้าง
คือทางฮามาสเขายืนยันว่า รับไม่ได้กับข้อเสนอที่อิสราเอลจะยังคุมพื้นที่อยู่ประมาณ 40%ของกาซาซึ่งรวมถึงเมืองราฟาแล้วก็พื้นที่ทางเหนือกับตะวันออกด้วย ในขณะที่อิสราเอลก็บอกว่า ข้อเรียกร้องของฮามาสเนี่ยคือจะให้อิสราเอลถอนทหารกลับไปจุดเดิมเหมือนตอนหยุดยิงรอบก่อนนู้นเลย ซึ่งนั่นมันเป็นเงื่อนไขก่อนที่อิสราเอลจะกลับมาบุกใหญ่อีกรอบเมื่อเดือนมีนาคม มันเป็นช่องว่างที่แบบใหญ่มากจริง ๆ ครับ สะท้อนว่าไม่ไว้ใจกันเลย และเป้าหมายก็ขัดกันสุด
ฟังดูเหมือนยังหาทางออกไม่ได้เลยนะคะ สรุปแล้วตอนนี้ทั้งเรื่องนิวเคลียร์อิหร่าน ทั้งเรื่องในกาซาก็ยังอยู่ในจุดที่เปราะบางแล้วก็น่ากังวลมากๆ ยังไม่เห็นทางคลี่คลายที่ชัดเจนเลย
ครับ แล้วสิ่งที่น่าคิดต่อนะครับจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยคือเราจะเห็นว่าการประเมินสถานการณ์การตีความข้อมูลเนี่ยมันต่างกันมากจริงๆอะอย่างเรื่องผลกระทบต่อโครงการนิวเคลียร์อิหร่านหรือแม้แต่เงื่อนไขหยุดยิงในกาซามันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่าท่ามกลางข้อมูลที่มันซับซ้อนแล้วก็อาจจะขัดแย้งกันแบบนี้อะไรคือปัจจัยจริง ๆ ที่ขับเคลื่อนการตัดสินใจทั้งในระดับนโยบายและการทหาร เพราะทุกการตัดสินใจมันเสี่ยงที่จะทำให้ความขัดแย้งมันบานปลายได้ตลอดเวลา อะไรคือเส้นแบ่งกันแน่ ระหว่างการประเมินตามข้อเท็จจริง กับการตีความตามผลประโยชน์หรือมุมมองของตัวเอง อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อดูนะครับ